บันทึกการเดินทางสงกรานต์ปี สองห้าหกหก เที่ยวจังหวัดระนอง จากกรุงเทพมาถึงจังหวัดระนอง ระยะทางเกือบหกร้อยกิโลเมตร ผ่านกระบุรีก่อนถึงระนอง แวะโรงคั่วกาแฟก้องคอฟฟี่ มาถึงตัวเมืองระนองในตอนเย็น ที่พักตัวเมืองระนองราคาหลักร้อย วันรุ่งขึ้นเดินทางไปท่าเรือ นั่งเรือเมล์ที่ท่าเรือไต่แขก ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง จนมาถึงเกาะพยาม ท่าเทียบเรือเกาะพยาม เช่ามอเตอร์ไซค์ขี่เที่ยวรอบเกาะ จากท่าเรือไปที่พักเกือบสามกิโลกว่า เกาะพยามหลอดอยู่บริเวณอ่าวใหญ่ บ้านพักหลังใหญ่นอนได้หกคน มีห้องนอนใหญ่หนึ่งห้อง ห้องนอนเล็กสองห้อง ห้องรับแขกสองจุด มีห้องครัวและอ่างล้างจาน โต๊ะกินข้าว นั่งได้หกคน ห้องน้ำหนึ่งห้อง แยกโซนเปียกและแห้ง หน้าบ้านมีเก้าอี้นั่งรับลมทะเล ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวหินทะลุ เดินทางต่อที่อ่าวเขาควาย ไปเที่ยวต่อแถวท่าเรือเกาะพยาม แวะกินมื้อเย็นร้านวันดีซีฟู้ด วันรุ่งขึ้นนั่งเรือกลับเข้าฝั่งระนอง ค้างคืนตัวเมืองระนอง แช่น้ำแร่บ่อน้ำร้อนลักษะวาริน กินมื้อเย็นร้านคุ้นลิ้น เดินเล่นถนนคนเดิน วันรุ่งขึ้นชมพระราชวังรัตนรังสรรค์ บ้านร้อยปีเทียนสือ ภูเขาหญ้า
Why you keeping me waiting? Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.